Hejsan hejsan, välkomna till min kanal, hoppas allt är bra med er. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Hur mår ni idag? วันนี้ทุกคนสบายดีกันไหมคะ วันนี้นะคะแอนจะมาพูดถึงลักษณะของชาวสวีเดนเนาะหมายถึงว่าพฤติกรรมของชาวสวีเดนที่เป็นเหมือนว่า typical เลยที่เป็นแบบทั่วไปที่เราเห็นแล้วแบบเฮ้ยอันนี้คือชาวสวีเดนใช่ไหมคะเพราะว่าแอนเนี่ยมีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาเนาะว่าเอออะไรคือแบบ typical Swedish ก็คือเห็นแล้วแบบเนี่ยเป็นลักษณะของชาวสวีเดนเลยอย่างเช่น ถ้าเป็นคนไทยใช่ไหมก็คือแบบว่ายิ้มง่ายหรือว่าเป็นคนที่ใจดีชอบสังสรรค์ชอบทำอะไรเป็นกลุ่มอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะซึ่งชาวสวีเดนเนี่ยก็จะมีลักษณะแบบนี้เหมือนกันที่เราเห็นแล้วเราจะรู้เลยว่าเป็นชาวสวีดิชแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะจริงๆแล้วนะคะมันก็มีหลายข้อมากเลยนะที่เป็นแบบมัน typical Swedish ที่แบบเห็นแล้วแบบรู้เลยเนี่ยข้อแรกที่แอนรู้สึกว่าแบบเป็น typical Swedish ก็คือชาวสวีเดนเนี่ยเขาจะค่อนข้าง serious กับการเข้าคิวมากๆเลยค่ะแล้วก็เหมือนอย่างคนไทยใช่ไหมจะมีการแบบแซงคิวบ้างอะไรอย่างนี้บ้างอะแต่ชาวสวีเดนเนี่ยเขาจะถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง serious ก็คือถ้าเกิดเราจะแซงอะเราอาจจะต้องขอเขาว่าเฮ้ยเออฉันขอข้ามคิวก่อนได้ไหมคืออยู่ดีๆจะไปแบบแซงคิวเขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อันนี้ก็คือค่อนข้างเป็น typical Swedish มากๆเลยค่ะส่วนอย่างที่สองที่แอนนึกได้เนาะก็คือเอ่อ Swedish เนี่ยจะค่อนข้างแบบว่า concern หรือว่าแบบ worry กับเรื่องสภาวะอากาศหรือว่าเออแบบว่าเกี่ยวกับว่าสภาวะอากาศไม่ใช่แค่แบบ short term นะหมายถึงว่าไม่ใช่เฉพาะวันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะ concern แล้วก็นึกถึงแบบทุกๆวันเลยว่าเฮ้ยวันนี้อากาศจะเป็นยังไงนะฝนจะตกไหมแดดจะออกไหมอะไรแบบเนี้ยซึ่ง conversation ของชาว Swedish เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าเฮ้ยอากาศเป็นยังไงบ้างพรุ่งนี้จะเย็นไหมจะฝนตกไหมหิมะตกไหมอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็คือเป็นแบบ typical Swedish ที่แบบเหมือนถ้าเราไปสวีเดนเนี่ยเราก็อาจจะแบบ start conversation เนาะว่าแบบเฮ้ยอากาศเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบเป็น typical Swedish เหมือนกันก็คือชาวสวีเดนเนี่ยจะไม่ค่อยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทย have a small talk small talk ก็อย่างเช่นแบบพูดไร้สาระอะเพราะว่าส่วนใหญ่ชาวสวีเดนจะคุยกันแบบเรื่องลมฟ้าอากาศเรื่อง politics เรื่องแบบการเมืองหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นเรื่องที่เขาคุยกันธรรมดามากๆเหมือนเป็นเรื่องที่เราคุยกันแบบคืออย่างในเมืองไทยใช่ไหมถ้าเกิดว่าแอนแบบไปเจอเพื่อนเมาท์มอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคุยกันเรื่องแบบไร้สาระใช่ไหมแต่ชาวสวีเดนเนี่ยแอนมีความรู้สึกว่าเขาจะชอบพูดอะไรที่แบบว่าเอออากาศเป็นยังไงเนาะตอนนี้เหตุการณ์ที่เอ่อประเทศนี้เป็นยังไงหรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งมันฟังดูซีเรียสเนาะแต่อันนี้มันก็คือเป็นเรื่องธรรมดาของเขาที่เขาจะคุยกันนั่นเองค่ะและอีกข้อหนึ่งเนาะที่ค่อนข้างแบบเป็น typical Swedish ก็คือแบบชาวสวีเดนเนี่ยจะอยากให้อ่าคนภายนอกหรือว่าคนที่ดูเขาเข้ามาเนี่ยเอ่อเหมือนให้ดูชาวสวีเดนเป็นแบบเหมือนคนแบบ modern อะแบบเหมือนเป็นคนที่ทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมาอยู่สวีเดนใช่ไหมคือ เพื่อนของแอนเกือบทุกคนเนี่ยจะมีเหมือนเทคโนโลยีที่แบบล่าสุดอะแบบว่าเหมือนแบบ iPhone สิบห้า ใช่ไหมสมมติ iPhone สิบห้า มาก็คือแบบเหมือนเกือบทุกคนจะต้องมีอะไรเงี้ยก็คือจะชอบความทันสมัย แล้วก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้าง up to date มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในด้านเทคโนโลยีหรือว่าแม้แต่แฟชั่นอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะแบบอยากให้คนข้างนอกเนี่ยเหมือน perceive เขาว่าเอ้ยชาวสวีเดนเนี่ยค่อนข้าง modern นั่นเองค่ะ อีกข้อหนึ่งที่แอนรู้สึกว่าแบบเออ มันก็เป็น typical Swedish เนาะ ก็คือแบบเหมือนอย่างแบบเวลา say hi ใช่ไหมกับคนที่เรารู้จักอะเอ่อส่วนใหญ่ฝรั่งเขาอาจจะแบบ shake hand หรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าชาวสวีเดนเนี่ยเขาจะ hug เขาจะกอดแบบสมมติเจอกัน Hi how are you ใช่ไหม สมมติเราถามว่า Hey hur mår du อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ hug ก่อนเลยแบบบางทีถ้าเกิดว่าเราแบบว่าไม่เข้าใจวัฒนธรรมเขาอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบตกใจนิดนึงเฮ้ยมา hug ฉันเธอชอบฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นปกติมากของการที่แบบเพื่อนเจอกันหรือเจอกับใครแล้วก็ hug นั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นชาวแบบสมมติถ้าเจอคนแปลกหน้าใช่ไหมเราก็อาจจะไม่ hug อะแต่เหมือนอย่างเช่นแอนอะเอ่อครั้งแรกที่แอนไปใช่ไหมแอนไปงานปาร์ตี้งานหนึ่งซึ่งงานปาร์ตี้เนี่ยก็เป็นเพื่อนของเพื่อนนั่นแหละเขาก็แบบ hug แอนเขาก็กอดแอนเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบนั้นในสถานการณ์นั้นเนี่ยก็กอดได้แต่ว่าถ้าเราเจอคนแปลกหน้าที่เราเพิ่งเจอบนแบบถนนอะไรเงี้ยเราก็ไม่ควรจะ hug นะเราอาจจะแบบ say hi อะไรอย่างนี้นั่นเองค่ะ ขนาดแบบว่าเพื่อนที่ทำงานอะเวลา say hi ของแอนเนี่ยก็คือกอดกันแบบว่าแบบ say hi อะไรแบบเนี้ยคือไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบว่าไม่ได้เจอกันนานอะเราอาจจะเจอกันทุกวันบางทีแบบเราก็กอดกันได้นั่นเองค่ะ อีกข้อหนึ่งที่แอนสังเกตเห็นนะก็คือที่เป็น typical Swedish คือชาวสวีเดนเนี่ยจะพยายามที่จะแบบว่า try to be nice คือพยายามที่จะเอ่อเหมือนแบบทำตัวให้ดี หรือว่าพยายามที่จะพูดคำว่าขอบคุณอยู่ตลอดเวลาสำหรับ everything เหมือนแบบเราจะได้ยินบ่อยมากเวลาที่เขาพูดว่า tackar tackar หรือว่า tack så mycket อะไรเงี้ย คือเขาจะใช้คำว่าขอบคุณเนี่ยค่อนข้างเปลืองมากๆ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ ไม่ว่าใครจะแบบทำอะไรให้เราอะเราก็ขอบคุณอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ และอีกข้อหนึ่งนะคะที่แอนเคยพูดไปแล้วก็คือชาวสวีเดนเนี่ยก็คือจะชอบมากๆก็คือพยายามหา time ไป fika fika ก็คือการแบบว่าไปนั่งดื่มกาแฟหรือว่าดื่มชาทานขนมกับเพื่อนๆแล้วก็chit chat ใช่ไหมคะก็คือคือเขาสามารถบอกว่าถ้ามีโอกาสอะเขาก็สามารถ fika ได้ตลอดเวลาคือวันหนึ่งอาจจะแบบมากกว่าหนึ่งหรือสองครั้งซะด้วยซ้ำนั่นเองค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แอนสังเกตเห็นได้เนาะที่เป็นแบบ typical Swedish ก็คือชาวสวีเดนเนี่ยจะค่อนข้างถูกสอนให้เป็นคนที่ มีความ independent ตั้งแต่อายุยังน้อยมากๆเลยค่ะ ก็คือเหมือนให้แบบมีการที่แบบช่วยเหลือตัวเองตั้งแต่แบบอายุน้อยเอ่อเพื่อนแอนส่วนใหญ่อะอย่างเช่น เหมือนพอเขาจบอ่า high school ใช่ไหมเหมือนจบอ่าม หกของไทยอะไรเงี้ยบางคนเขาก็คือย้ายออกจากพ่อแม่เลย แล้วก็ไปหาอพาร์ตเมนต์อยู่เอง แล้วก็เหมือนแบบทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองเลยนั่นเองค่ะ เขาก็เลยแบบเหมือนทุกคนก็จะจะคิดนะว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวอายุเท่านี้นะฉันต้องออกไปอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีส่วนหนึ่งนะคะที่อยู่กับบ้านแต่ว่าแอนไม่ค่อยเจอเพราะเพื่อนแอนส่วนใหญ่ที่แอนเคยถามนะเขาย้ายออกมาจากบ้านก็ตั้งแต่อายุแบบ สิบเจ็ดสิบแปด เลยอะไรอย่างงี้นั่นเองค่ะมันก็มันก็แปลกเนาะต่างจากประเทศไทยที่แบบในประเทศไทยคือเราแบบเหมือนวัฒนธรรมเราก็คือต้องอยู่กับพ่อแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าชาวสวีเดนเนี่ยเขาก็คือเหมือนอยากจะออกมาอยู่คนเดียวนั่นเองค่ะแล้วก็แอนมีเพื่อนสนิทคนนึงใช่ไหมคือพ่อแม่เขาอะก็ไม่ได้อยากให้ลูกเขาอะมาอยู่กับเขาตลอดเวลาเพราะว่าเหมือนพ่อแม่ก็รู้สึกว่าเราก็ต้องมีเวลาส่วนตัวของพ่อแม่ด้วยไม่ใช่ว่าทุกอย่างก็คือจะแบบต้องให้ลูกอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะแล้วจะมีอีกเรื่องนึงก็คือเมื่อกี้แอนก็ได้พูดไปแล้วนิดหน่อยเนาะก็คือแฟชั่นแล้วก็วิธีการแต่งตัวของชาวสวีเดนนะคือ ชาวสวีเดนนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบว่าบางคนที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับแฟชั่นสายแฟชั่นเลยอะเขาก็ยังแต่งตัวดีคือเหมือนแบบว่าพอเราเดินออกมาใช่ไหมโดยเฉพาะเวลาที่แบบเราอยู่สตอกโฮล์มอย่างเงี้ยใน certain area หรือว่าในแบบพื้นที่บางพื้นที่พอเราเดินออกมาจาก subway หรือแบบอยู่ใน subway เราจะเห็นว่าเฮ้ยนี่คือแบบนางแบบหรือเปล่าหรือว่านายแบบหรือเปล่าคือทุกคนน่ะค่อนข้างจะแต่งตัวดีมากๆแล้วก็รู้วิธีการแต่งตัวแล้วก็เขาแบบเหมือนอย่างเพื่อนแอนส่วนใหญ่อะเขาก็จะพิถีพิถันกับการที่จะเลือกเสื้อผ้าว่าแบบแบบนี้ดูดีไหมหรืออะไรแบบนี้นั่นเองค่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบเออชาวสวีเดนเป็นคนที่ค่อนข้าง fashionable แล้วก็เป็นแบบแบบตามแฟชั่นมากๆเลยนั่นเองค่ะ อันจำได้เนาะอันนี้ก็คือขอนอกเรื่องนิดนึงตอนที่ช่วง Acne Studios นะคะดังใหม่ๆเนี่ยอันจำได้ว่ามันจะมีข่าวในสถานีวิทยุว่า Kanye West เนี่ยเขามาขอแบบจอยกับ Acne Studios ใช่ไหมแต่ว่า Acne อะตอบปฏิเสธ Kanye แล้ว Kanye ก็โกรธมากหลังจากนั้นเหมือนเขาก็หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ launch แบรนด์ของเขาเองอะไรแบบนี้ก็คือในแบบ สถานีวิทยุเขาก็พูดเลยว่าแบบ Acne Studio คือปฏิเสธ owner คือปฏิเสธ Kanye อะไรเงี้ยเขาก็โกรธมากก็เลยแบบเออเพราะว่าคือเขาอาจจะคิดด้วยแหละว่าหลายๆคนถ้าเป็นสายแฟชั่นเนี่ยก็อาจจะทราบนะว่า Acne Studio เนี่ยค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็ค่อนข้างดังในระดับโลกเลยก็ว่าได้ อันไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยยังมีอาช็อปอยู่ไหมนะคะ แต่ว่าอันจำได้ว่ามีอยู่ที่ Siam Paragon เนาะยังไงเราถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่เมืองไทยแล้วก็อยากจะลองใช้ Swedish brand ดูอะไรเงี้ยก็ลองไปซื้อได้ที่ Acne Studio ค่ะและอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างแบบว่า typical typical Swedish เลยก็คือ คนสวีเดนเนี่ยจะไม่ชอบทะเลาะอะ คือแบบ น้อยมากที่เราจะเห็นแบบว่าคนสวีเดนแบบตะโกนทะเลาะกันเหมือนอย่างเมืองไทยเวลาแอนกลับมาในบางครั้งใช่ไหมคะ คือจะเห็นบ่อยมากที่คนแบบตะโกนว่ากันด่ากันทะเลาะกันมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม แต่ว่าชาวสวีเดนเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแบบ avoid conflict ก็คือไม่ค่อยอยากจะแบบเหมือนแบบว่า crash แบบชนกันน่ะ คือเขาจะพูดด้วยการแบบมีเหตุผลมากกว่า หรือบางคนที่แบบไม่อยากทะเลาะอะ เขาก็จะเงียบแล้วก็เดินออกไปเลย โดยเฉพาะแบบเหมือนผู้ชายอะ Swedish อะจะแบบคือเหมือนไม่อยากทะเลาะอะ เหมือนพอเราจะทะเลาะแล้วเขาก็ไม่ทะเลาะเราก็แบบหงุดหงิดถูกไหม แบบเพื่อนบางคนบอกว่า แบบเฮ้ยช่วยช่วยช่วยทะเลาะหน่อยได้ไหมอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแบบมันก็เป็นอะไรตอนแรกที่แอนไปอยู่อะ คือแอนก็รู้สึกหงุดหงิดเนาะว่าแบบ เออแบบคุณไม่อยากบอกความรู้สึกบ้างหรอแบบตะโกนอะไรออกมาก็ได้ คืออันนี้ไม่รวม อันนี้ก็คือโดยทั่วไปนะไม่เกี่ยวกับว่าแฟนอะไรเงี้ย เพื่อนแอนหรือแบบว่าคนที่แอนรู้จักเขาก็พยายามที่จะแบบหลีกเลี่ยงการแบบว่าทะเลาะกันอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ หลายๆคนที่อยู่สวีเดนหรือว่าเดทชาวสวีเดนก็อาจจะเข้าใจสิ่งที่แอนพูดนะว่าแบบเออเหมือนเรารู้สึกว่าแบบอืมช่วยช่วยด่าได้ไหมช่วยทะเลาะอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็คือเป็นแบบ typical typical Swedish มากๆเลยที่แบบ famous นั่นเองค่ะ อย่างต่อไปเนาะที่แอนนึกได้นะตอนนี้นะก็คือเอ่อคนสวีเดนน่ะจะไม่ค่อยสูบบุหรี่แต่มีคนที่สูบบุหรี่แหละ แต่ว่าเขาจะใช้ Snus เป็นส่วนใหญ่ Snus นี่แอนเคยได้พูดถึงไปแล้วเนาะ มันก็จะเหมือนแบบแบบเป็น tobacco ที่อยู่ในแบบถุงเล็กๆ แล้วเขาก็จะแบบเอาเข้าไปใส่ใต้เหงือกอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราเห็นแบบว่าคนที่ใช้ Snus แบบเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากประเทศสวีเดนหรือว่าประเทศในแถบสแกนดิเนเวียนนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองนะ แอนรู้สึกว่ามีร้านอยู่ที่ไทยด้วยนะ ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบชอบนิโคตินเยอะๆ แล้วก็อยากจะลองแบบว่า Snus เนี่ยก็ไปซื้อหามาลองกันได้ค่ะ นึกออกอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เป็น typical Swedish คือเวลาที่เราถามชาวสวีเดนน่ะว่าเธอเป็นศาสนาอะไร ไม่ใช่เป็นศาสนาสิ คือนับถือศาสนาอะไรอะ ส่วนใหญ่นะ แอนคิดว่าแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาก็จะบอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีศาสนานั่นเองค่ะ คือชาวสวีเดนเนี่ยจะชอบพูดเนาะว่าเขาแบบไม่นับถือศาสนาอะไร แต่ว่าจริงๆมันก็แปลกเนาะ เพราะว่าเหมือนช่วงคริสต์มาสเขาก็แบบฉลองถูกไหม แล้วช่วงแบบวัน Saints Day ต่างๆอ่ะ เขาก็ฉลองแล้วเขาก็ยังมีมีโบสถ์อีกด้วย ซึ่งเหมือนแบบว่าโบสถ์อย่างเงี้ยเราก็ต้องเหมือนจ่าย เขาเรียกว่าอะไรเหมือนภาษีโบสถ์เหรอ ก็ก็ต้องมีการจ่าย เพราะว่าเหมือนเวลาสมมติพอเราจ่ายใช่ไหม ภาษีตรงโบสถ์ตรงเนี้ย แล้วพอเราเสียชีวิตเนี่ย <laughs> เราก็จะมีเหมือนที่ทำศพหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเหมือนกับว่าขอไม่จ่ายได้แล้วก็ขอคืนอ่าขอคืนเงินที่เราเคยจ่ายไปได้เหมือนกันค่ะ มันก็เลยฟังดูย้อนแย้งเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีศาสอ่าไม่ได้นับถือศาสนา แต่เขาก็ฉลองในวันที่เป็นแบบวันของศาสนาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน แต่เพื่อนๆยังไงก็ลองไปถามชาวสวีดิชดูได้นะว่าแบบเธอเธอนับถือศาสนาอะไรอย่างเงี้ย แล้วส่วนใหญ่นะแบบเออ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะเขาจะบอกว่าไม่มีศาสนานั่นเองค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้ก็อาจจะค่อนข้างเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เดทชาวสวีเดนเนาะ ก็คือชาว อ่า ชาวสวีเดนเนี่ยเวลาเขาไปออกเดทอะ เขาจะไม่แบบเหมือนถ้าเป็นผู้ชายอะ เขาก็จะไม่จ่ายให้เรา อืม เหมือนถ้าเป็นผู้ชายอะ เขาก็ไม่ได้จะแบบจะจ่ายให้เราแบบทั้งหมด ส่วนใหญ่ก็คือจะมีการ split bill ก็คือต่างคนต่างจ่ายหรือว่าแชร์กันอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะคิดว่า เอ้ย แต่ฉันเคยเจอชาวสวีเดนที่จ่าย มันก็ มันก็มีเหมือนกันค่ะ เหมือนอย่างเช่น ถ้าเป็นชาวสวีเดนที่เหมือน อ่ะ เคยรู้จักแบบ อ่า วัฒนธรรมเอเชีย หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็น อ่า เป็นคนที่ อ่า ค่อนข้างมีฐานะหน่อยอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะจ่ายให้เรา แต่ว่าโดยส่วนใหญ่อะ ก็คือเป็น split bill ก็คือแบบแชร์ หรือว่าต่างคนต่างจ่ายนั่นเองค่ะ มันก็อาจจะตอบข้อสงสัยได้เหมือนแบบมีคนเคยถามแอนว่า เออ ชาวสวีดิชแบบรวยไหม แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า เอ่อ สปอร์ตเหรอ ภาษาไทยเขาเรียกว่าสปอร์ตใช่ไหม ที่แบบว่า อ่า จ่ายให้อะไรอย่างเงี้ย อืม จริงๆมันก็พูดยากเนาะ แต่ว่าถ้า ถ้าให้แอนพูดถึงเนี่ยความสปอร์ตที่เราพูดเหมือนในภาษาไทยใช่ไหม เอ่อ ชาวสวีเดนไม่ค่อยสปอร์ตนะ แต่ว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะ take care เราในแบบอื่นที่ไม่ใช่แบบว่าให้ตังเราอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นชาวสวีเดนที่ เอ่อ เคยคบกับ อ่า คนเอเชียมาแล้ว เขาก็อาจจะรู้วัฒนธรรมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือ มันก็ขึ้นอยู่กับคนที่เราเจอด้วยนั่นเองค่ะ เหมือนแอนจำได้ว่าเพื่อนแอนคนนึงเนี่ยเป็นชาวฮ่องกง แล้วเขาเนี่ยจะแต่งงานกับเพื่อนที่เป็นชาวสวีดิชใช่ไหม แล้วแบบเพื่อนแอนที่เป็นสวีดิชเนี่ยเขาก็มาถามแอนว่า เฮ้ย ทำไมฉันต้องจ่ายเงินให้พ่อแม่ผู้หญิงด้วย เหมือนเป็น dowry ใช่ไหม แอนก็บอกว่ามันคือวัฒนธรรม แอนก็เหมือนเขาก็คืออยากแต่งกับ อ่า เพื่อนแอนนั่นแหละ แต่ว่าแอนก็อธิบายเขาว่าเงินตรงนี้จริงๆก็คือมันก็เป็นวัฒนธรรม แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เอาไปแบบพ่อแม่ไม่ได้เอาไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอะไรเงี้ย บางทีพ่อแม่ของผู้หญิงเขาก็อาจจะให้ ผู้หญิงคืนกลับมาก็ได้อะไรเงี้ย คือบางทีเขาไม่ได้เข้าใจจุดนี้ไง แต่ว่าถ้าเราไปเจอคนที่แบบเข้าใจวัฒนธรรมอ่ะ เขาก็จะอาจจะแบบ จ่ายให้เรามากกว่านั่นเองค่ะ และจะมีอีกอย่างนึงนะคะสำหรับคนที่มีลูกใช่ไหม ในประเทศสวีเดนเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่า ชาวสวีเดนเนี่ยมีลูกเล็กๆเนี่ยเขาจะเอาลูกของเขาเนี่ยแหละค่ะกับใส่ไว้ในรถเข็นแล้วก็ให้เด็กอะนอนอยู่ข้างนอกบ้านค่ะ เพราะว่า คือในประเทศสวีเดนน่ะอากาศค่อนข้างดีมาก แล้วก็ส่วนใหญ่อะถ้าเกิดว่าเขามีบ้านเดี่ยวหรือว่าบ้านที่สามารถเอารถเข็นลูกออกมาตั้งได้อะเขาก็จะให้ลูกเนี่ยนอนอยู่นอกบ้านหมายถึงไม่ใช่แบบนอกบ้านที่อยู่ภายในที่พื้นที่บ้านนะคือแบบนอกบ้านนอกบ้านเลยอะคือเหมือนอย่างเช่นสมมติมีอพาร์ตเมนต์ใช่ไหม แล้วเขาก็อาจจะแบบพาลูกออกมานอนแบบ อ่าตรงระเบียงก็ได้หรือว่าออกมานอนข้างล่างเลยอะไรเงี้ยคือในประเทศสวีเดนมันจะไม่ได้แบบอันตรายขนาดนั้นเหมือนประเทศไทยคือถ้าเราเอาลูกแบบทิ้งไว้นอนไว้อะลูกเราอาจจะหายได้ใช่ไหมแต่ว่าประเทศสวีเดนค่อนข้าง safe แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาอยากจะให้ลูกเนี่ยได้หลับสบายแล้วก็สูดบรรยากาศดีๆเขาก็เลยเอาลูกเนี่ยออกมานอนข้างนอกนั่นเองค่ะอ่ะลืมบอกไปอีกอย่างนึงนะคะก็คือที่อันพูดว่าชาวสวีเดนเนี่ย typical ของเขาก็คือจะพาลูกของเขาเนี่ยออกไปนอนข้างนอกใช่ไหมคือในที่นี้แอนหมายถึงแบบทุกช่วงเวลาของปีเลยขนาดช่วงหน้าหนาวอะที่แบบหิมะตกอะเขาก็เอาลูกออกไปนอนข้างนอกเหมือนกันค่ะคือ เออมันก็แปลกดีเนาะแต่มันก็คือเป็นแบบเหมือนแบบ พฤติกรรมของเขาเป็นวัฒนธรรมที่เราก็รู้สึกว่าตอนแรกมันก็แปลกแต่พอตอนหลังอะเราเห็นบ่อยๆเราก็เข้าใจเลยว่าเฮ้ยมันดีสำหรับเด็กจริงๆนั่นเองค่ะหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยอากาศมันดีขนาดนั้นเลยเหรอแบบคือแอนรู้สึกเลยนะแบบพอกลับมาอยู่ที่ไทยอะเวลามาเยี่ยมที่บ้านหรืออะไรเงี้ยคือแอนจะรู้สึกเลยว่าอาการหายใจแอนอะจะไม่ได้เหมือนแบบ fresh เหมือนกับตอนที่อยู่ที่สวีเดนเหมือนยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมคะก็คือที่สวีเดนเนี่ยเขาจะพยายามให้มันจะมีประมาณห้าเลเวลถูกไหมมันก็จะมีแบบว่าดีเลยแล้วก็โอเค แล้วก็จะมีแบบแย่แล้วก็จะมีแบบว่าแย่มากแล้วก็แบบแย่ที่สุดใช่ไหมเหมือนที่สวีเดนเนี่ยอ่าถ้าเกิดว่าเลยเลเวลแรกอ่ะเขาก็ถือว่าอากาศแย่แล้วนะหมายถึงเลยเลเวลแรกแต่ที่ไทยอ่ะ อากาศแย่ก็คือต้องเลเวลสุดท้ายก่อนถึงเป็นอากาศแย่มันก็เลยแบบเหมือนเออวิธีการคิดว่าอากาศแย่อากาศดีมันก็แตกต่างกันใช่ไหมอันนี้มันก็เป็นอีกอีกอย่างนึงที่แอนรู้สึกชอบประเทศสวีเดนนะว่าแบบอากาศเนี่ยค่อนข้างแบบว่าสดชื่นมากเลยไม่ค่อยมีแบบอ่า pollution เท่าไหร่ค่ะแล้วจะมีอีกอย่างนึงคือถ้าอากาศแย่แต่มันไม่ค่อยเจอเนาะแต่ว่าเหมือนอย่างเช่นช่วงซัมเมอร์อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าอากาศร้อนมากหรืออากาศไม่ดีอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนประกาศในเว็บไซต์เลยว่าเฮ้ยห้ามบาร์บีคิวที่สนามหญ้านะห้ามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนมีมาตรการที่ช่วย เหมือนช่วย protect เอ่อสิ่งแวดล้อมอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แอนเนี่ยชอบอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสวีเดนเหมือนกันค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่แอนนึกออกที่เหมือนเป็นแบบ typical Swedish ใช่ไหมก็คือแบบ Swedish เนี่ยจะค่อนข้างเป็นแบบว่า พี ซี ก็คือแบบว่า political correctness อ๋อก็คือถ้าแปลตรงตัวก็คือความถูกต้องทางด้านการเมืองใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เกี่ยวกับการเมืองอย่างเดียวก็คือเหมือนแบบชาวสวีเดนจะพยายามทำอะไรให้ถูกต้องเสมออะคือเหมือนแบบพยายามจะแบบ ถ้าพูดง่ายๆในภาษาไทยก็คือแบบอยู่ในศีลในธรรมอะคือแบบไม่ฆ่าสัตว์ไม่ว่าคนอื่นไม่ทำให้คนอื่นเสียใจอะไรแบบเนี้ยคือจะพยายามเป็นอย่างนี้ตลอดถ้าถ้าเปรียบนะถ้าเปรียบชาวสวีเดนกับชาวเดนมาร์กใช่ไหม จะค่อนข้างแตกต่างกันเลยเหมือนชาวเดนมาร์กเขาจะแบบเหมือน known for ถ้าอยู่ในสแกนดิเนเวียเนี่ยชาวเดนมาร์กจะแบบ known for being อะไรแบบ direct แล้วก็แบบเหมือน harsh แบบว่าค่อนข้างดุดันใช่ไหมแต่สวีเดนเนี่ยจะเป็นแบบว่า soft ๆแบบว่าพยายามแบบว่า เออทำตัวดีๆจะไม่ทำตัวร้ายจะไม่ทำตัวแย่อะไรอย่างเงี้ยเราจะสังเกตเห็นได้ในสถานการณ์อย่างเช่นอะตอนนี้ที่ทำให้ชาวสวีเดนเนี่ย คือไม่สามารถเข้าเนโตได้ก็คือการที่ประเทศสวีเดนเนี่ยค่อนข้างเปิดรับทุกคนเหมือนแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบ refugee ทางด้านการเมืองหรือว่าเป็นแบบคนที่ลี้ภัยมาคือ เขาช่วยหมดน่ะคือเขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันต้องช่วยก่อนเพราะว่าเหมือนอย่างคนที่แบบเป็น refugee หรือว่าเป็นแบบว่าลี้ภัยทางการเมืองคือเขาอาจจะอยู่ในประเทศเขาไม่ได้ใช่ไหมคือชาวสวีเดนส่วนใหญ่ก็จะรับหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยบางที การที่เราไทย uh, trying to be like a political correctness หรือว่าเป็น พี ซี มากเกินไปมันก็ไม่ดีเนาะคือมันต้องอยู่ในจุดกลางเพราะบางทีเนี่ยการที่เราแบบไม่ไฟท์เลยหรือว่าไม่ปฏิเสธเลยอ่ะมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อันนี้ก็คือเป็นแบบ แบบสุดๆอะแบบว่า typical Swedish มากๆเลยนั่นเองค่ะอีกอย่างหนึ่งนะที่ค่อนข้างเป็น typical Swedish คือชาวสวีเดนเนี่ยจะชอบดื่มแอลกอฮอล์มากไม่ว่าจะเป็นแบบเด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายนะคะคือตั้งแต่พอพอเขาเริ่มดื่มได้เนี่ยเขาก็จะดื่มเยอะมากโดยเฉพาะเหมือนศุกร์เสาร์อาทิตย์เอ้ยไม่ใช่สิศุกร์เสาร์เนาะก็จะเป็นอะไรที่แบบทิ้งตัวเลยบางทีแบบว่าดื่มจนแบบว่าลืมตัวจำไม่ได้เมาเละเทะไปก็มีค่ะซึ่งแบบค่อนข้างเจอบ่อยมากแล้วในสวีเดนเนี่ยจะมีวันที่เรียกว่า Lilla Lördag ก็คือเป็นวันพุธนั่นค่ะแต่ว่าเขาจะเรียกว่าเป็นแบบ Little Saturday ก็คือเป็นแบบว่าเป็นวัน Saturday อีกวันหนึ่งที่เหมือนเขาออกไป drink นั่นเองค่ะก็คือเหมือนกลางสัปดาห์เนี่ยเขาก็จะออกไปแบบ drink กับเพื่อนอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็จะเป็นวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยเออแบบพอดื่มแล้วก็แบบบางทีบางคนแบบดื่มจนลืมตัวไปเลยก็มีเหมือนกันค่ะและในประเทศสวีเดนเท่าที่แอนจำได้นะคือแบบว่าเหมือนเด็กๆอ่ะแอนก็เห็นเขาถือแบบว่าแบบแอลกอฮอล์อะไรแล้วเนี่ยแบบว่า แอนรู้สึกว่าในประเทศสวีเดนเนี่ยคืออายุที่สามารถดื่มได้ก็คืออายุ สิบแปด นั่นเองค่ะ เหมือนกับว่าถ้า สิบแปด เนี่ยสามารถไปซื้อแอลกอฮอล์ดื่มได้ตามเหมือนร้านอาหารที่เขามี license ในการขายแอลกอฮอล์นะ แต่ว่าแต่ถ้าเกิดว่าจะซื้อนะคะ ซื้อแอลกอฮอล์จาก Systembolaget อันได้อ่าอันได้พูดถึง Systembolaget ไปแล้วเนาะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นร้านที่ขายแอลกอฮอล์โดยเฉพาะ คือมันจะไม่เหมือนในเมืองไทยเนาะที่แบบคนทั่วไปเนี่ยสามารถแบบเปิดร้านขายแอลกอฮอล์ได้อะแต่ว่าในสวีเดนเนี่ยคือเขาจะมีเหมือนเฉพาะแค่ Systembolaget ที่เราเนี่ยสามารถซื้อได้หรือว่าอาจจะเป็นที่ห้างสรรพสินค้าเหมือนแบบซูเปอร์มาร์เก็ตได้นิดหน่อยหรือว่าที่ร้านอาหาร แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราไม่สามารถขายแอลกอฮอล์ได้นั่นเองค่ะ มันก็เลยแอนคิดว่ามันก็เลยแบบเหมือนอาจจะทำให้ชาวสวีเดนดื่มเยอะด้วยเนาะเพราะว่าเหมือนบางทีแบบว่าเราจะเห็นเลยอะวันศุกร์อะจะเห็นแบบทุกคนแบบไปต่อคิวใน Systembolaget คือยาวมากเพื่อที่ซื้อแอลกอฮอล์อะแล้วก็วันอาทิตย์เขาก็อาจจะปิดแบบปิดเร็วหรือว่าบางร้านก็ไม่เปิดเลยอะไรเงี้ยก็คือเหมือนคนก็เลยแบบว่าอัดอั้นใช่ไหมเพราะว่าแบบไม่ได้ซื้อได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบซื้อเยอะๆแล้วก็ดื่มเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้เลยแล้วก็นั่นแหละค่ะ แต่ว่าไอ้ที่อายุ ยี่สิบ เนี่ยก็คือเนี่ยแหละสามารถเข้าไปซื้อได้ใน Systembolaget นั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลอัปเดตที่ถ้าเกิดว่าแอนพูดผิดไปก็มาแก้ให้ด้วยแล้วกันนะคะ คือที่แอนจำได้เนี่ยก็คือ สิบแปด เนี่ยสามารถแบบว่าซื้อแอลกอฮอล์มาดื่มได้ในร้านที่มี license ในการขายแอลกอฮอล์ใช่ไหม แต่ว่า ยี่สิบ เนี่ยก็คือสามารถซื้อได้ใน Systembolaget นั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็น typical Swedish นะคะ ก็คือชาวสวีเดนเนี่ยจะชอบดูรายการอะไรที่เหมือนแบบเป็นครอบครัว แล้วก็สามารถแบบว่าดูร่วมกันได้หลายๆคน อย่างเช่นแบบ Kalle Anka เหมือนแบบช่วงคริสต์มาสใช่ไหม ก็จะมีการเปิดอ่า Kalle Anka ก็คืออ่า Donald Duck นั่นเองค่ะ เป็ด Donald Duck เนี่ยก็จะมีการฉายในช่วงคริสต์มาสใช่ไหม หรือว่าแบบเอ่อ Eurovision ก็คือแบบว่าเหมือนเป็นแบบว่าเอ่อ singing competition เป็นแบบว่าเหมือนเป็นการที่แบบคนในยุโรปเนี่ยจะมาร้องเพลงแข่งกัน ซึ่งในภาษาสวีดิชเนี่ยก็เราจะเรียกว่าแบบ Melodifestival ใช่ไหม ก็คือแบบมาร้องเพลงแข่งกัน แล้วก็ในช่วงที่มี Melodifestival เนี่ยคือชาวสวีเดนจะชอบแบบจะค่อนข้างแบบว่าชอบมาปาร์ตี้สังสรรค์กัน แล้วก็มาเชียร์ว่าใครเนี่ยจะชนะในสวีเดนเพื่อที่จะไปแข่ง เพื่อที่จะเป็นแบบ final อะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือแอนเนี่ยได้ไปจอยบ่อยมาก ก็จะมีปาร์ตี้แบบนี้บ่อยมาก คือเพื่อที่จะแบบไปดูแบบ Eurovision หรือว่า Melodifestival นั่นเองค่ะ ก็คือมันจะมีแบบว่าบ้านเพื่อนคนหนึ่งที่ค่อนข้างแบบเอ่อจะจัดทุกอย่างไง เขาก็จะจัดปาร์ตี้ตลอดแบบ Melodifestival Week อะไรแบบเนี้ย เออ ประมาณนั้นนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะอ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Melodifestival เนาะ เดี๋ยวอันจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกัน เพื่อนๆก็อาจจะเข้าไปอ่านแล้วก็ไปฟังเพลงได้นะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่แอนอยากจะแชร์กับเพื่อนๆเนาะว่าเอ่ออะไรคือแบบ typical Swedish ที่แบบเราเห็นแล้วแบบเฮ้ยนี่คือแบบเป็นพฤติกรรมของชาวสวีเดนเลยเนี่ยก็คือจริงๆมันก็อาจจะมีมากกว่านี้เนาะหรือว่าจริงๆอาจจะแบบบางคนอาจจะไม่ได้เจออย่างที่แอนเจออะไรอย่างเงี้ยยังไงแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเออแอนพูดตกอันนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะมาแชร์เพิ่มเติมเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะแอนหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้เนาะดูแบบว่าสบายๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่าซีเรียสมากเหมือนเป็นการสอนภาษาอะไรอย่างเงี้ยยังไงแล้วนะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะแอนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อน Vi ses nästa gång. Hej då!